สองที่สองที่
ไหนวะ
มีใครมาท้าชิงไหม
สองตี้เหรอ
ไม่มี
คุณเปลี่ยนโลกเปลี่ยน คุณเปลี่ยนเป็นคนดีโลกก็เป็นโลกที่ดี
ไม่เก็บเสียงหรอก
เก็บเสียงอะไร
อยู่ดี
เนี่ย
ร้อยไม้ร้อยไม้
เอา
ร้อยอย่าง
เอามาใส่เจ้าอะไร
ดีวิ่งมา
ร้อยอย่างแรง มาเทพ
หมวกสาม เจหมวกสามเจ เอ้ยไม่เจโชค
ครับ เฮ้ย
เอ้ย เอาเก็บเสียงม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 า
ไหล
เก็บเสียงมา
เออ
อย่าแย่งกันนะ
เลือกสิ่งใดไหล
เดี๋ยว
สองอยู่นอกวง
วิ่งสู้ฝัน ฉันสู้ตายอ่ะ วิ่งสู้ฝันฉัน
คา98ครับใครเอาไหม
ไม่เอาครับ
ย้อนกลับมาที่เดิมมั้ง แปลกๆเลย
เน็ตครับเน็ต
ตัวตัว
ตามเป็นตำรวจ
เอาตั้มอยู่ไหนล่ะ
นี่ยาอีกแล้ว
โอ้ตั้มอยู่นู่น พระเจ้า
ทิ้งนั่นแหละเดี๋ยวเอาหมดเลยผมเอาเยอะ
เนี่ยตามเหมือนนะ
มีสโคปไหมครับ
ไม่มีครับ
ผมเสือด้วยด้วย
บทสนทนานี้มันไกลกันเกินนะ
โอ้ย มาไกลขนาดนี้ยังไม่มี
ดำ
อัน
เออ
ถ้าเป็นพวก iPhone เนี่ยมันบอกตำแหน่งใช่ไหม
จะแบ่งอะไรไป
ตำแหน่งถ้าสมมติโทรศัพท์เราโดนขโมยเงี้ย
บอกอยู่
แต่ว่าพวก Android ไม่
ถ้าจำไม่ได้
เราต้องโหลดแอปไป
เหรอ
Android ก็มี
เราจำรหัสเราได้ปะล่ะ
ก็
Watch out!
เราแค่อยากรู้ว่าโทรศัพท์เราอยู่ตรงไหน
อ้าวอยู่นี่อยู่นี่
<laughs> มีคนเหรอ
มันต้องจับคู่กับมันต้องคู่กับ
คนมีคนมีคน
ไอโฟนอีกอันหนึ่ง
คนปะ
กำลังไปเด้อรอเด้อ
ลุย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 
อยู่ไหนอะหน้าตั้มเหรอ
ไหนอะ
โอ้ยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านโอ้โหปืนโคตรดีดอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน อันนี้
ผมไปไงวะเนี่ยอยู่ตั้งไกลผมอะ
Enemies ahead!
เฮ้ยบอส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 
เฮ้ยมันหมอบว่ะ
บอสบอสบอส
แอปพลิเคชัน
นี่ ไอ้ บอสยิงมันเลย
ปืนหานี่โคตรดีด ฟามัดอะ ราคาเอลดีกว่ามั้ง
มี M4 อะ มี M4 อะมีใครเล่นไหม
เอาครับเอา เก็บมาเผื่อหน่อยครับ
ฟีโน่ฟีโน่
ใต้ใต้ ใต้กันส่งครับ
นะ
สาวแสบ
อะไรพี่
มีสาว
M4 ครับ M4
สามี สามีสาวแสบสาว
ได้
แสบ หนุ่ม สามีสาวแสบ หนุ่มใจหนุ่ม
ใครมีสโคปบ้าง
ทรัพย์สินคืนเหยื่อ
แล้วกูส่งเลย
อ๋อทรัพย์สินคืนเหยื่อเหรอ
หึ ลุงโชคเหรอ
โอ้ ผ่านแล้วผ่าน คู่
Watch out!
โอ้ยไปได้อยู่ได้อยู่สะพานกันอยู่
ไปไปไปกำลังตามไปครับ
นี่ผมเห็นหน้าผมเลย
อ่า
น่าอร่อยไอ้ตัวนี้
อ่า ภาพบวกนะเนาะ
อย่างเงี้ย
ภาพบวกนะเนาะ
บอกแล้วหลังหักไอ้เนี่ย
ลงมาช่วยมา มันน็อกมันน็อก
ร้อยตำรวจเอก
ไปก่อนไอ้
สรายุทธอัง นิตรอง
หลบหลบก่อนหลบก่อนก่อน
แม่ง
สารวัตรปราปรามสภหาดใหญ่
หลังกูเกือบหัก
มาเบอร์ขีดเพิ่ม
เจเราต้องเข้าบ้านอะเจ ต้องเข้าบ้านเนี่ยถึงได้เปรียบ
มันอยู่ไหนวะ
เนี่ยมันอยู่ตรงเดินทางขวาเนี่ยข้างล่าง มันสโมกอยู่
ติดตามตัวหญิงที่ก่อเหตุมาสอบสวนนะคะ แล้วก็จะต้องตรวจสอบว่าเคยมีผู้เสียหายคนอื่นแจ้งความไว้ด้วยหรือไม่ค่ะ
ได้
ต่อมาต่อมา ตั้มทำให้หน่อย ยิงคำแน่ยิงคำแน่เร็ว
เจมันหมอบเจมันหมอบมันเจมันหมอบเจยิงมัน
อย่าลืมเสียบกุญแจคืนว่าอย่าลืมเสียบกุญแจลืม
โอ้โหพี่เกือบตายฮะ
อย่าลืมเสียบกุญแจคาไว้อะ
หมดไหมหมดไหมได้ไหม
ยังมันมีตัวไกลยิงมันนะ
ได้ไหมได้ไหม
อย่าเสียบกุญแจลืมไว้
ผมไม่ได้ยิงนะ
โอเค
มีตีหนึ่งยิงนะ
ไม่ใช่อย่าลืมเสียบ
เยอะเลยครับข้างหน้าเยอะเลย พี่ปั๊มยาแป๊บ
สวย
อีกตัวมันยิงจากไหนอ๋อเห็นแล้ว
ไกลตัวไกลตัวเนิน
หลังหิน หลังหินนึง
เจระวังเจระวัง
โอ
น็อก้ไปน็อกไปน็อกไป
เราออกซ้ายดีกว่าไหม
น็อกไป
ออกซ้ายไหมครับ
น็อกแล้ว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 
เอาไป
ออกซ้ายออกซ้ายเข้าวงดีกว่า
ยาหมดแล้วผมอะ
ที่เหลือ3เจแบ่งไหม อ่ะพี่เจ
ไปมาก่อนครับ ไป
ออกซ้ายดีกว่าครับออกซ้ายเข้าวงดีกว่ามา
เออ
โอ้โล่งว่ะ
มันหมด
ไม่ได้ไปเอาเลยว่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้สกปรกเลยว่ะ
เฮ้ย
ไม่มีเหมือนกันผมไม่มีสโคปเลย
บนบ้านนะ
คูณ3
เหลือสโคปให้กูไหมเนี่ย
โอ้ยแผ่นทองนี่ว่ะ
มีตัววิ่งขึ้นเขาไปมีตัววิ่งขึ้นเขาไป
โอ้ตัวไกลยิงเอา
หน้าพี่ป่ะ
หาเลย
เนี่ยแผ่นทองเนี่ย
มีเหรอ
มีไหมหน้าพี่มีไหม เออมันอยู่หน้าพี่มันอยู่ตรงบ้านนั่น
โอ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
ตัวไกล
มันอยู่ตรงบ้านนั่น
Enemies ahead!
หาเนินหลบก่อนดีกว่าครับ
บนหลังคาปะ
Watch out!
ใช่ใช่
บนหลังคาไหม
เฮ้ยเสียงเท้าอ่ะ เจมีตัว
สองตัวพี่สองตัว
จะเพิ่งน็อกนะ
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
หลังหินพี่หลังหินหลังหินพี่หลังหิน โอ้ยามมีหลังหินหลังหินหลังมันตัวนึง
ที่บิ๊กซีเลยค่ะ
โอเคโอเค มันมีตัวไกลอะพี่ออกไม่ได้พี่ออกไม่ได้
หลังหินมัน
แอร์ดรายอ่ะ
แต่พี่ยัดระเบิดได้โอ
แอร์ด้รายเทคโนโลยี
ยไม่น่าเลยตายฮะโดนระเบิดตัวเอง
โชคระวังระวัง อย่าเพิ่ง
โชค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 
ไปช่วยพี่หมีไปช่วยพี่หมีครับช่วยพี่หมีเดี๋ยวผมค้ำเอง เดี๋ยวผมค้ำเอง ปล่อยเลยเดี๋ยวผมค้ำเอง
โอ้ย สกายเอลยังไม่โดนเลยผมอะ
เดี๋ยวระวังด้วยเขาสโมก
วันนี้พูดนะท่าน
โอ้โหอยู่หลังหินน่ะหลังหินหลังหินหลังหิน
นักการละครั้งหนึ่งปีจน
ตัวเดียวหลังหินตัวเดียว
ยืนเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ยืนวะ
Marked a location.
โดนระเบิดอ่ะ
น็อกสองน็อกสอง
เฮ้ยไม่มี
น้ำมืด
เอาเลยพี่
The World Series
น้ำมืดเด้อน้ำมืดเด้อ
สวย
ตาย
สวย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 
น้ำมืดเด้อ น้ำมืดเด้อ
สวยสวย
โอเคอยู่นะ
เวิลด์ไวหว่องเหรอ พิสิทธิ์วีร
ตามชุบเจ
โอเค
การ
ตามชุบเจ
น้ำมืดแล้วน้ำมืดแล้ว
ตามชุบเจแล้ว
เดี๋ยวโอเค อยู่ไหนน้ำมืดยังน้ำมืดยัง
สองตัว ทิ้งยาด้วยทิ้งยาด้วย
รอดได้ไงวะไอ้ห่า
น้ำมืดยัง
มียาไหม
ไม่มีผมไม่มียาเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยหกคนหกคนสุดท้ายหกคนสุดท้าย
ไปเก็บเอามันก็ได้ปะ
วงจะบีบแล้วเร็วเร็ววงแรงวงแรงวงแรง
ทิ้งยาด้วยทิ้งยาด้วย
เวิลด์ไวหว่อง
เข้าวงกันครับ วงแรง
แจ็คกี้ นี่นาต๊อบ แตงโม ไอ
เนี่ย
วงแรงเร็ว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 
พงพิสุทธิ์
ไม่ได้
แตงโมพงพิสุทธิ์
แมตช์นี้เหมือนจะได้ไก่ไงไม่รู้บอกไม่ถูก
ระวังระวัง
แตงโมพงพิสุทธิ์ตัวอะไร
สังหรณ์
ที่จะพง
แม่ง SLR ไม่มีกระสโคปแม่งยิงอะไรไม่โดนเลย
ต้องการกระสุนเขียวเพิ่มตอนนี้
น่าจะอยู่บ้านหลัก เอา42ไป
ไม่มีเยอะสุนทอง
42
100 นัดน่าจะพออยู่นะ
นะพออยู่42
111 นัด
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไหนวะนี่หลังหิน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 ตัวเดียวตัวเดียวเอาเลยตัวเดียวตัวเดียวตายตาย แม่ง
ชุบเจชุบเจชุบเจ
โอ้
น็อกอีกแล้ว
ชุบเจเร็ว
น็อกแล้วน็อกอีกนั่นแหละ
ว้าว
ไม่ใช่
ปลางูเขียวเอ
ความหมายคือ้
ยงูเขียวของแท้เลยนี่
ตัวที่เหลืออยู่ไหนวะ
ไป เอาเก็บปืนวิ่งนะเมื่อกี้อุตส่าห์ยิงนะ
มันน็อกป่ะ
Hello
ยามันมา
มันน็อกป่ะ
What a king what a king ตายเลย What a king what a king Hello กำปั้นบอ
AW ด้วยนะ
ต้องไก่ดิไม่ไก่ไม่ได้เลยจังหวะนี้
Hello
<laughs> เกาะกลุ่มกันไว้ครับ
ของมันเหรอ
ใช่
เห็นตัวไหม
เออยิงไปงั้นแหละ
Quality Quality hello hello
โอ้โหวงไปเราอยู่นอกวงครับเราต้องเข้าวง สวยแล้วลงไปข้างล่างเราต้องลงไปข้างล่างอ่ะ
นั่นหินนั่น
เห็นตัวแล้วเหรอ
เออ
รถเห็นรถจอดเห็นรถจอดปะ
อืม
เห็นรถจอด
โอ้ยพี่โดนว่ะ โอ้โหสวยแล้ว
อ้าว
นู่นบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้น ชุบพี่ได้ไหมตามสโมกหน่อยสโมกหน่อยเร็วเร็วเร็วตามเร็วไม่งั้นตาย
โอ้โห
ไม่ได้ดีใจ18 วิวงกำลังจะเคลื่อน
บ้านไหนบ้านไหน
เจใจเย็นเจรอโชคก่อนโชคเจอย่าเพิ่งเข้าเจอย่าเพิ่งเข้ามันซ้ำนะ มันยิงมันน็อกปุ๊บมันซ้ำเลยนะเราอย่าเพิ่งเข้าใจเย็นครับ เราต้องอยู่ครบดิแม่ ขนาดนี้แล้ว
Quality hello
โอเคยัดระเบิดไปเลย
hello Quality hello
กำลังไปกำลังไปเลือดเต็มหลอด
นั่นเนี่ยบนหัวเนี่ย
ฮะ มันหัวเหรอ บ้านนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไปไหนแล้ววะ
บ้านนี้นี่มันอยู่บ้านนี้ ตายตายจังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่รอด
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาคุณทำพันล้านเหรอ
บ้านไหนวะ
นี่ไงบ้านนี้
อ้าว ฉลองสิ
ฉลองมันโดนวงกินแล้ว
เฮ้ยปั๊มยาเลยเฮ้ย
มันโดนวงกินแล้วมันโดนวงกินตายตายวงไอ้ห่านี่ตายวง ตายวง ตายวงมันปั๊มยาไม่ทันหรอก
หากู 5,000 ล้านเหรอ
ตายวง
ไฟด้วยนะ
ตายวงเห็นไหมล่ะ อ๋อโดนไฟโชกว่ะโดนไฟโชก
ไปพี่โชค
โอ้สุดยอด
อะไรวะ
บอกว่ากลัวไอ้คิงกลัวไอ้คิง
ไปครับพักเบสสุดยอดครับสุดยอด
อ้าวเอาที่วะ let's go
อยู่ไหนโอ้โหพร้อมหน้าพร้อมตา พี่เกือบโดนมันซ้ำแล้ว ยอดครับสุดยอด
เอากดผิด
อ้าว
ครับ
พี่ก็เต้นไม่ได้
สวัสดีครับผมครับ
ครับ พักผ่อนครับ
เอามาพอดีเลย
โอเคโอเค อะไรวะ ไอตัวสุดท้ายใช่ไหมไอ เจตี้เมื่อกี้อย่างมันเนี่ย
อืม
โอ้
โอ้มันเกือบซ้ำพี่ได้นะเมื่อกี้นิดเดียวเองวะ เกือบตายครับ